แฟนผมมีแผนนะครับกำลังจะเปลี่ยนรถปัจจุบันใช้นิสสันอัลเมร่าปี 2012 มือ 2 ที่ซื้อมาจากเพื่อนนะครับใช้มาได้ 6-7 ปีแล้ว ชีวิตประจำวันใช้ขับรถไปทำงานวันละไม่เกิน 50 โลนะครับมีขับไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างปีละ 5-6 ครั้ง ปัจจุบันใช้รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม จึงมีปัญหาแม็กและช่วงล่างขึ้นสนิม
นั่นไง
เนื่องจากแถวนั้นมีน้ำขึ้นน้ำลงก่อนนะฮะน้ำทะเลหนุนนะฮะขึ้นเอ่อท่วมถนนเป็นประจำและใช่ครับมันคือน้ำกร่อย
ใช่ครับ นั่นแหละ
นะฮะปัญหาเลย อยากจะลองหารถคันใหม่ที่มีขนาดห้องผู้โดยสารพอๆกันกับรถคันที่ใช้อยู่ไม่เกี่ยงว่าเป็นมือ2นะครับหรือมือ1ครับตั้งงบไว้ไม่เกิน 700,000 ขอเป็นรถน้ำมันเท่านั้นไม่เอาไฟฟ้าไม่เอาไฮบริด
อ้าว
นะครับ4ประตูหรือ 5 ประตูก็ได้นะครับรบกวนพี่ๆช่วยแนะนำหน่อยครับแฟนเป็นผู้หญิงนะครับค่อนข้างท้วมและเตี้ยนะครับสูง
โอเค บูลลี่แฟนอีกเอา
ขออนุญาตขอโทษนะครับที่พูด <laughs> สูงไม่ถึง 160 เซนนะครับอยากได้รถที่ซ่อมง่ายอะไรหาง่ายอะไรถูกรถทนพอสมควรเพราะต้องเจอน้ำกร่อยเป็นประจำนะครับส่วนตัวคิดว่าคงไม่มีอะไรกันนะฮะน้ำกร่อยได้นะครับแต่อย่างน้อยขอให้ทนมากกว่าเจ้าอื่นก็ยังดีนะฮะทางนี้ขอให้พี่ๆช่วยแนะนำวิธีดูแลรักษารถด้วยตัวเองในกรณีที่ใช้รถแล้วต้องเจอน้ำกร่อยเป็นประจำด้วย
เออ อ้าว
ผมและแฟนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถ
อืม
เอารถใหม่มาพ่นกันสนิม แต่ทีนี้ปัญหาคือพอตอนแรกเนี่ยคือถ้าเอาตามโจทย์ที่ไม่รวมคำว่าน้ำกร่อยนะ
ครับ เออ
มันคือซิตี้
เออ
เออ
<laughs> เข้าใจเลย
แต่พอมันมีคำว่าน้ำกร่อยซิตี้คือจบเลิกฮอนด้าเลิกคุย
แม่งคือศัตรูเลยนะฮะ
ฮอนด้าคือเลิกคุยเพราะว่าซิตี้มันมีเคสเรื่องสนิมอยู่แล้ว
ครับ
มึงยิ่งเจอน้ำกร่อย ต่อให้พ่นกันสนิม มึงก็ไม่รอด
คราวเนี้ยไม่ใช่สายพานจุ่มมันเครื่องนะสายพานจุ่มน้ำกร่อยด้วย
อืม
แม่งบันเทิงเลยกู
<laughs> นะครับแหม
เฮ้ย
700,000เหรอ
อาการหนักกว่าเดิม
อืม
ซูซูกิฟรองตัว 1,500 ธรรมดาที่ไม่ใช่ไฮบริด
ที่กำลัง
อืม
กำลังจะมาเปิดตัวกันยานี้
จะมา
อืม
น่าสนใจ
และยกสูงด้วย
โอ้ราคาได้ด้วย
แต่รถมันมาจากอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ว่ายังไงตามคุณไปพ่นกันสนิมก่อนนะอีฟรอง
กันไว้ก่อน
1,500 เครื่องธรรมดาที่ไม่ใช่ไฮบริดก็คือตัวล่าง
ครับ
เฮ้ยได้และห้องโดยสาร sizing ห้องโดยสารพอๆกับอัลเมร่าตัวนั้นแม้กระทั่ง e headroom space ด้านหลังแม่งก็พอกัน <laughs>
เออใช่ใช่เลย
เอาดิ ถูกไหมล่ะ
เดือนหน้าก็มาแล้วนะ
เดือนหน้าแล้วอีฟรองรออีฟรอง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 แต่ถามว่าตั้งงบไม่เกิน
รอดู รอดู
750,000 แล้วอีฟรอง 1,500 เนี่ยมันถูกได้เท่าไหร่
ไม่เกิน 700,000
ไม่แน่ใจจริงๆไม่ชัวร์จริงๆไม่กล้าคิดจริงๆว่าเท่าไหร่
เพราะว่า มันยังไม่ได้ทำโอโมแล้วไม่รู้ว่าไอ้สรรพสามิตเขาจะเสียเท่าไหร่
เออ
emission มันนะ